ก็จะเป็นในส่วนของตัว ธุรกิจอาคารสำนักงานในกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็เอาตัวสรุปมาให้ดูนะครับ ในหน้าแรกก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนะครับ ในภาพรวมของตัว Supply เองนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 6.31 ล้านตารางเมตรนะครับ ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นนะครับจากปีที่ผ่านมานะครับสักประมาณ 4% นะครับ ในส่วนของ Occupied Space นะครับ ก็จะมีสักประมาณ 4.86 ล้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 2.2%นะครับ ก็ต้องเห็นว่าจริงๆแล้วปีนี้ถึงแม้ว่าตัว Supply จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวความต้องการในพื้นที่สำนักงานเองก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นปีที่เราเห็นว่าในแง่ของ Q on Q เนี่ยนะครับกลับขึ้นมาที่ 77% นะครับ เพิ่มขึ้น 0.8% นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกันเป็นปีต่อปีนะครับ ก็ลดลงอยู่ที่ประมาณสัก 1.3% นะครับ ในขณะที่ตัว asking rent นะครับ ก็อยู่เฉลี่ยที่ประมาณสัก 842 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ 3.3% นะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของตัว Net Absorption นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 48.4 แสนตารางเมตรนะครับ ในกรณีของการ offer asking price นะครับ มันก็จะมี typical incentive นะครับ มี discount สักประมาณจากราคาเสนอเนี่ย เสนอเช่าประมาณสัก 10-25% ในแง่ของตัวเทรนด์นะครับ ในปีนี้ก็จะเห็นว่าตัว Market Balance เองนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Supply Side นะครับ แล้วก็ Demand Side นะครับ เราเองก็ยังมีมุมมองว่าตัวของ Market Balance จริงๆ ก็ยังคงอยู่ที่ตัวของ Tenant Favor เป็นหลักนะครับ เนื่องจากตัว Supply เองเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นนะครับจำนวนมากของตัว Supply ใน Pipeline นะครับ แล้วก็มี Mixed Use เพิ่มขึ้นนะครับ ตัว Asset Enhancement นะครับ ก็เข้ามามีบทบาทนะครับ Favorable Term นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าในปัจจุบันเองเนี่ย ทาง Asking Rent นะครับ ก็ยัง remain stable นะครับ ในแง่ของตัว Supply Side นะครับ ในแง่ของความต้องการนะครับ เราก็จะมีอยู่ 4 ธีมหลักๆ ที่เราเห็นจริงๆ ก็จะเป็นเรื่องของตัว Flight to Quality นะครับ ก็เรียกง่ายว่าตัว Tenant เองเนี่ยก็จะมีการ move ไปอยู่ในที่ที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ Space Optimization นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะมีการ Reconfiguring นะครับ ในแง่ของ Workspace Layout นะครับ ให้มีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับความต้องการในปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของธีมในการที่กลับเข้าสู่ออฟฟิศอาคารสำนักงานนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ Going Green นะครับ เรื่องของ ESG ก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในแง่ของ การย้ายเข้ามาอยู่ของตัว Tenant นะครับ สุดท้ายนะครับก็นำตัว Key Sub Market Indicator มาฝากนะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วในแง่ของตัว Key Sub Market เราก็จะแบ่งออกเป็น 3 Location หลักๆนะครับ ในเกรด A B และก็ C นะครับ ตัว CBD เองนะครับ ทั้งสีลม สาทรนะครับ วิทยุ สุขุมวิท อโศก หรือว่าทองหล่อนะครับ เกรด A อาคารสำนักงานนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 900 ถึง 1,600 บาท ในแง่ของอัตราการเสนอเช่านะครับ เกรด B นะครับ 600 ถึง 950 นะครับ เกรด C 450 ถึง 550 นะครับ ในส่วนของตัว Northern Bangkok นะครับ ในโซนที่เป็นรัชดาวิภาวดีนะครับพระราม 9 เพชรบุรีนะครับพหลโยธินนะครับก็จะต่ำลงมานะครับเริ่มต้นในตัวเกรด A ที่ประมาณสัก 850ถึง900 นะครับเกรด B 600ถึง700 นะครับเกรด C ก็ 350ถึง550 นะครับ แล้วก็โซนสุดท้ายนะครับโซนบางนาตราดนะครับซึ่งรวมถึงตัวศรีนครินทร์เข้าไปด้วยนะครับเกรด A ก็จะมีการเสนอเช่าที่ประมาณ 750 บาทต่อตารางเมตรนะครับเกรด B ที่ 600 นะครับ แล้วก็เกรด C ที่ 350 นะครับถึง 550 ในส่วนถัดมานะครับผมก็พามาดูในแง่ของตัวอัตราการเช่านะครับแบ่งตามเกรดนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Market Overall เกรด A เกรด B เกรด C เองนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในแนวโน้มที่เป็นขาลงนะครับเนื่องจากภาวะ oversupply ที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสังเกตกันจริงๆเราก็จะเห็นว่าจริงๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเรามองในแง่ของตัว Q4 2024 เนี่ยอาจจะเห็นตัวเกรด A Office Building นะครับ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับตัวเกรดอื่นก็ต้องบอกว่าในแง่ของ New Supply เองนะครับมันก็เกิดขึ้นในเกรด A ค่อนข้างมากนะครับก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่ทำให้ ตัว occupancy rate เนี่ยนะครับดูเหมือนจะ drop ลงเยอะนะครับส่วนตัวเกรด B นะครับแล้วก็เกรด C เองเนี่ยก็มีการ drop ลงมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็ต้องบอกว่า ในแง่ของ Market in general นะครับที่เห็นเป็นเส้นประจริงๆก็อยู่ที่ประมาณสัก 77% ทีนี้นะครับพอเรามานั่งดูในแง่ของตัว Market Outlook นะครับในปี 2024 ที่ผ่านมานะครับตัว average asking rent เนี่ยตกที่ประมาณสัก 842 บาทนะครับในมุมมองของเรานะครับเราก็มองว่าในปี 2025 เนี่ย เนื่องจากตัว supply เองเนี่ยถึงแม้มันจะ dump ลงมาแต่ว่ามันก็มีการแข่งขันที่น้อยลงนะครับเราก็เชื่อว่าก็อาจจะ slightly increase นะครับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับส่วนตัวของ occupancy rate นะครับก็ต้องยอมรับว่าเราก็ยังมองว่ายังไงซะปี 2025 เนี่ยในแง่ของ market ภาพรวมก็อาจจะ drop ลงนะครับ ถามว่าวันนี้เราอยู่ใน session ไหนนะครับอยู่ใน stage ไหนนะครับก็ต้องบอกว่าเราก็มองว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังอยู่ใน recession stage นะครับซึ่งเราเชื่อว่าหลังจากปี 2027 นะครับก็จะเข้ามาสู่ในช่วงของ recovery นะครับหรือว่าในช่วงที่ทาง landlord แล้วก็ทาง tenant เนี่ยมีการ balance market เรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายนะครับในแง่ของตัว future office supply เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับในแง่ของ supply ทั้ง CBD และก็ non CBD เนี่ยนะครับก็จะมีค่อนข้างมากในปี 2025 นี้นะครับแล้วก็ลดลงนะครับในปี 2026 นะครับแล้วก็ไปถึงจุดที่ต่ำสุดในปี 2027 นะครับถ้าในกรณีที่ไม่มีโครงการใหม่เพิ่มเติมนะครับก็ต้องบอกว่า ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเชื่อว่าในปี 2027 เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดการ correction ในตลาดนะครับในกลุ่มของ tenant จากที่เป็น favor เนี่ยอาจจะกลับมา balance นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับที่ผ่านมาในปี 2024 นะครับ